ค่ะมาอีกแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ มาอ่านหนังสือเล่มนี้กันน่าสนใจมากเลยเห็นไหมคะ ไม่ต้องทำงานเยอะ เว้นแต่คุณอยากทำงานหนังสือเล่มนี้อาจารย์บัณฑิตได้บอกไว้ว่ารวยได้สไตล์คนรุ่นใหม่ เราจะมาเป็นคนรุ่นใหม่กันดีไหมคะที่เราจะรวยได้แบบสไตล์คน รุ่นใหม่กัน ทางลัดสู่วิธีคิดของคนรวย ดูสิคะทางลัดนี่คือทางลัด มีทั้งหมดนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะมาอ่านทำไม คุณก็ทำไมคุณก็เป็น the the new rich ได้คือคนรวยได้คนรวยคนใหม่ได้ เพราะความรวยจากไอเดียและการเปลี่ยนความเชื่อไม่ใช่จากสภาพแวดล้อมหรือต้นตอ เรื่องนี้ confirm โดยไม่มีข้อข้อสงสัยแล้ว จงวางหนังสือเล่มนี้ซะถ้าคุณยังเชื่อว่าคนรวยหรือสำเร็จ เพราะว่าโชคช่วยหรือเกิดมามีบุญ ไม่ว่าเพราะคนรุ่นใหม่เข้าใจเทคโนโลยีมากกว่าคนรุ่นเก่าซึ่งทำให้คนรุ่นเก่าเสียเปรียบ อย่างมากเพราะโลกเปลี่ยนไปเร็วมากและคนรุ่นใหม่ปรับตัวได้เร็วกว่าเพราะคุ้นเคยเทคโนโลยีเหมือนเป็นภาษาของคนรุ่นใหม่ไปแล้วที่ทำธุรกิจรุ่นเก่าคู่แข่งคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเข้าใจ หรืออะไรเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตธุรกิจออนไลน์คนรุ่นใหม่คล่องกว่าแบบเป็นธรรมชาติของเขาในประวัติศาสตร์โลกไม่เคยมีอะไรที่ให้ข้อ ที่ได้ข้อ ข้อได้เปรียบกับคนรุ่นใหม่ได้เยอะกว่านี้มาก่อนที่จะสามารถรวยแซงหรือล้มคู่แข่ง ที่เป็นธุรกิจแบบโบราณ น่าสนใจนะคะ มาดู อันนี้มีทั้งหมดเดี๋ยวพี่จอยจะดูให้ดูนะคะมีทั้งหมดสี่สิบสี่ บทด้วยกันเราจะมาเลือกสัก บทสองบทนะคะที่จะ วันนี้ที่พี่จอยจะส่งต่อให้เพื่อนๆนะคะ เอาเอาบทนี้แล้วกันเงินซื้อความสุขไม่ได้แต่มันช่วย ช่วยอะไรคะ เงินซื้อความสุขไม่ได้แต่มันช่วย เรามาดูกัน ใช่เงินซื้อความสุขไม่ได้ ใช่ไหม ถึงผมจะไม่เชื่อว่าเงินการันตีความสุขได้ แต่ผมรู้ว่ามันช่วย เพราะเงินสามารถซื้ออิสรภาพให้คุณใช้ชีวิตตามที่กำหนดเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไบรอัน เทนซี่ ปราชญ์ความประสบความสำเร็จของอเมริกานะคะ อันนี้จริงครับ ผมเป็นพยาน มีคนมากมายมักออกมาพูดว่า เงินมันซื้อความสุขไม่ได้หรอก แต่เนื่องจากเขาไม่ได้ พูดต่อให้จบแบบไบรอัน เทนซี่ ทำให้คนฟังหลายคนอาจถูกล้างสมองหรือตีความหมายบิดเบือนไปว่าเงินไม่ใช่สิ่ง ดี เงินทำให้คนเลวลง เงินไม่มีผลเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ก็เลยกลายเป็นข้ออ้างที่สะดวกสำหรับคนที่ กลัวลึกๆว่าตนเองไม่มีความสามารถจะรวยได้ เป็นคำอธิบายตัวเองของคนที่พยายามแล้วแต่ไม่รวยสักทีจึงล้มเลิก คนไหนที่มีทัศนคติผิดต่อเงินก็จะไม่สามารถดึงดูด หรือเก็บมันได้ พูดง่ายๆไม่มีทางรวย ความรวยเท่ากับความดี ทวีผล มีเพียงกลุ่มคนกลุ่มเดียวในสังคมที่คิดเรื่องเงินมากกว่า พวกคนรวย นั่นก็คือคนจน จริงครับ คนที่ไม่มีเงินก็จะต้องคิดถึงมันตั้งแต่เช้าถึงค่ำ ส่วนคนรวยคิดถึงการทำเงินเป็นเกมอย่างหนึ่ง แต่ใช้เวลาส่วนใหญ่ enjoy life ใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม แต่จะให้ดีกว่านั้นคือใช้เงินให้เป็นประโยชน์มากกว่าแค่ตนเองและครอบครัว เงินมีอานุภาพที่จะสร้างสิ่งดีๆให้สังคมมากมาย ต้นแบบของผมคนหนึ่งคือ แอนดรูว์ คาร์เนกี มหาเศรษฐีอันดับสองในประวัติศาสตร์โลก ผู้บริจาคเงินสร้างห้องสมุด องค์กรการกุศล รวมทั้งหอเพลง คาร์เนกี คาร์เนกีที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ประเด็นสำคัญคืออย่าตกหลุมพรางที่คนส่วนใหญ่ทำกันคือมักเชื่อมโยงความรวย หรือคนรวยเข้ากับความไม่ดี ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคนรวยเป็นพวกหน้าเงิน คิดถึงแต่เงินทั้งวัน โลก หรือความรวยทำให้คนเลวลง คุณจะไม่มีทางรวยอย่างยั่งยืน เพราะจิตใต้สำนึกคุณจะคอยผลักความมั่งคั่งออกไป ในทางกลับกัน ถ้าคุณเชื่อว่าการที่คุณรวยขึ้นทำให้คุณมีเครื่องมือในการทำความดีได้ง่ายขึ้น อย่างที่แอนดรูว์ คาร์เนกีทำ คุณจะมีแรงจูงใจชั้นเยี่ยม และนี่อาจเป็นกุญแจดอกสำคัญอันดับสุดท้ายที่คุณต้องการ ต่ออีกสักหน่อยดีไหมคะ เงินคืออิสรภาพ คุณจะต้องทึ่งว่าจริงๆแล้วคุณมีเวลาว่างมากมายเท่าไหร่ เมื่อคุณไม่ต้องคิดหรือกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ผมฟังบ๊อบพูดประโยคนี้ครั้งแรกก็หัวเราะ เพราะมันจริง ผมเคยประสบกับตนเองทั้งสองแบบ ทั้งแบบที่ต้องห่วงว่าจะมีเงินพอจ่ายค่าผ่อนบ้านหรือเปล่า กับแบบที่ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินอีกแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้มีเวลาเหลือจริงๆ และคนที่มีเวลาเหลือ เหลือก็จะคิดแต่เรื่องการทำงานต่างจากคนที่ต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ และที่สำคัญคนที่ไม่ต้องคิดหรือกังวลเรื่องเงินจะมีอิสรภาพในชีวิต เรามีอิสรภาพในการเลือกทำงาน ที่ให้แรงบันดาลใจกับเรา ให้ประโยชน์กับคนอื่นแบบสูงสุด ใช้เวลาที่เหลืออยู่ในโลกให้คุ้มค่า ทิ้งมรดกไว้ให้คนรุ่นต่อไปในประเทศ เป็นประโยชน์กับตนเองและคนจำนวนมาก ในขณะที่คนที่ต้องกังวลเรื่องเงิน ก็จะใช้มันสมองอันทรงศักยภาพของเขา มาคิดเรื่องแค่ว่าจะเอาตัวเองและครอบครัวให้รอดได้อย่างไรไปวันๆ ผมจึงสอนลูกศิษย์ ในสัมมนาของผมว่าสร้างฐานะให้เร็วที่สุดจนถึงจุดที่ว่า มีรายได้เข้ามา โดยแทบไม่ต้องทำงาน ถึงเวลานั้นคุณจะได้เอาสมองไปคิดเรื่องสำคัญกว่าเรื่องเงิน นั่นคือการสร้างผลประโยชน์ให้คนจำนวนมากเป็นมรดกให้ประเทศ แต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อคุณเปลี่ยนโฟกัสไป เรื่องการสร้างประโยชน์ให้คนยิ่งจำนวนมากขึ้นมากขึ้น เงินมันก็ยิ่งวิ่งตามคุณมากขึ้นไปอีก ยิ่งคุณให้คุณจะยิ่งได้ นี่คือสัจธรรมของโลก ขอบคุณนะคะ ที่เรารักกันอ่านด้วยกันพัฒนาชีวิตนะคะ ก็ขอบคุณมากเลย นะคะ ผมบอกกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวว่าผมเรียนดนตรีเพื่อจะร่ำรวยมีชื่อเสียงไม่ใช่เพียงแค่เงินเลี้ยงชีพ บัณฑิตคุณรู้ไหม ที่มหาวิทยาลัยอื่น ถ้าคุณพูดแบบนี้ให้อาจารย์ฟัง เขาอาจจะไล่คุณออกก็ได้ เช็คความเชื่อของคุณเกี่ยวกับเงิน ถ้าคุณมีความเชื่อที่ขัดขวางหนทางสู่ความมั่นมั่งคั่ง คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อนั้น คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อนั้น เราต้องเปลี่ยนความเชื่อนะคะ เงิน เราจะมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกัน ด้วยการพัฒนาชีวิตด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามพี่จอยมาแล้วพี่จอยจะเอาหนังสือดีๆ เคล็ดลับดีๆ มาแบ่งปัน ในคลิปถัดไป วันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย